กระเป๋าสตางค์รับทรัพย์โชคมหาเฮงโดยอาจารย์เจนเปิดลิขิตธูปพยากรณ์ กระเป๋าสตางค์ของอาจารย์เจนนั้นผ่านการคัดสรรและผ่านพิธีตามธาตุที่เกิด จัดสมดุลธาตุของคุณด้วยสีและรูปทรงของกระเป๋าสตางค์และที่สำคัญอาจารย์เจนได้นำยันสหัสตธาตุที่รวมพลังธาตุทั้งเจ็ดมาใส่ไว้ในกระเป๋าสตางค์เพื่อช่วยกระตุ้นเงินทองพร้อมทั้งจัดเตรียมเงินขวัญถุงให้เหมาะกับดวงชะตาของคุณ ทั้งหมดนี้จะอยู่ในกระเป๋าสตางค์รับทรัพย์โชคมหาเฮง ท่านใดสนใจสามารถที่จะติดต่อได้ตามเบอร์และช่องทางที่ขึ้นอยู่หน้าจอณตอนนี้
สวัสดีค่ะ ดิฉันอาจารย์เจนเปิดลิขิต ผู้เชี่ยวชาญในศาสตร์ธูปพยากรณ์ ศาสตร์ภาพเขียนที่หายไปของนอสตราดามุส และศาสตร์แห่งตัวเลข จะมาเปิดเผยนะคะว่าสี่ราศี ที่มีโอกาสรวย ได้รับอิทธิพลจากดาวราหู ในช่วงหลังวันที่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จะมีราศีอะไรกันบ้าง ไปรับชมกันได้เลยค่ะ ดาวราหูนะคะจะยกนะคะจากราศีมิถุนไปยังราศีพฤษภ ตั้งแต่วันที่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึงวันที่ เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รวมเป็น สิบสี่ เดือนเต็มค่ะ และแน่นอนอิทธิพลของดาวราหูนะคะ ขึ้นชื่อว่าเป็นดาวแห่งความร่ำรวยอยู่แล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าดาวราหูเนี่ยจอดแช่อยู่ในราศีพฤษภสี่ราศีที่มีโอกาสจะรวย มีราศีอะไรกันบ้าง เราไปเรียงลำดับความรวยกันเลยค่ะ ราศีแรกนะคะที่บอกเลยว่ารวยแน่นอน เมื่อดาวราหูนะคะ ยกนะคะจากราศีมิถุนไปยังราศีพฤษภ ในช่วงเวลาตั้งแต่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้แก่ชาวราศีมีน หรือผู้ที่มีลัคนาราศีมีน หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก มีนาคมถึง สิบห้า เมษายน ชาวราศีมีนเนี่ยจะรวยอย่างไร ต้องบอกเลยรวยกัลยาณมิตร รวยคนคอยให้ความช่วยเหลือ รวยนะคะกำลังทรัพย์กำลังใจกำลังหนุนจากญาติพี่น้อง มีโอกาสที่ชาวราศีมีนนั้นจะได้ทรัพย์สมบัติที่รอคอยอยู่ และไม่ใช่แค่เรื่องของทรัพย์สมบัติเท่านั้น ชาวราศีมีนเนี่ยมีโอกาสที่จะปลดหนี้สิน เรียกได้ว่าชีวิตของคุณเนี่ยจะตั้งหลักตั้งตัวได้เนี่ยในช่วง สิบสี่ เดือนนี้ บางคนที่เกิดราศีมีนบอกไม่จริงหรอกหนี้สินยังท่วมอยู่เลย ลองดูค่ะ ดาวราหูเขาถือว่าเป็นดาวที่มาไวไปไว เป็นดาวธาตุลม พัดพาสิ่งที่ไม่ดีออกไป นำพาความร่ำรวยให้กับชาวราศีมีน ดังนั้นชาวราศีมีนอย่าหันหลังให้กับโอกาสของตัวเอง ก้าวต่อไป และที่สำคัญทำทุกๆวันให้ดี มีระเบียบวินัยในเรื่องของการใช้เงิน มีนะคะสัจจะวาจาในเรื่องของการใช้หนี้ แล้วปล่อยให้ดวงชะตามันทำงานเอง แล้วคุณจะเข้าใจว่าดวงชะตาของคุณนั้นมีโอกาสที่จะนะคะก้าวขึ้นไปสู่จังหวะที่ได้จับเงินแสนเงินล้านได้ ขอเพียงแค่คุณนั้นอย่าท้อถอย และสำหรับชาวราศีมีนท่านใดกลัว ว่าเอ๊ะฉันจะรวยจริงไหม ทำบุญเสริมความรวยกันสักนิดหนึ่ง เสริมพลังดาวราหูให้กับตัวเองสักนิดหนึ่ง ด้วยการทำบุญลงศพและผ้าขาวห่อศพตามสะดวกนะคะ ตามสมควร สิ่งเหล่านี้ก็จะช่วยให้ชาวราศีมีนเนี่ยรวยอย่างยั่งยืนและรวยในช่วง สิบสี่ เดือนนี้ได้อย่างน่าอัศจรรย์ค่ะ ต่อมามาที่ราศีนะคะ อันดับสองที่จะรวย เป็นราศีที่สองนะคะ ที่ได้รับอิทธิพลของดาวราหูที่ยกจากราศีมิถุนไปยังราศีพฤษภในช่วงเวลาตั้งแต่วันที่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึงวันที่ เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รวม สิบสี่ เดือนด้วยกัน นั่นก็คือชาวราศีพฤษภหรือผู้ที่มีลัคนาราศีพฤษภหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก พฤษภาคมถึง สิบห้า มิถุนายน ชาวราศีพฤษภเนี่ยต้องบอกเลยนะคะ จะมีโอกาสวุ่นวายเรื่องของการเงิน วุ่นวายในเรื่องของชีวิตนะคะ ในช่วงตั้งแต่ สิบ กันยายนจนถึงประมาณช่วงเดือนพฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ย แต่ความวุ่นวายนั้นเนี่ยมันจะเป็นความวุ่นวายเหมือนเราจะต้องคิดวางแผน เราต้องใส่ไอเดีย เราต้องไปขอความร่วมมือ เราต้องเหมือนกับทำทุกอย่าง ทำฝัน ทำอะไรก็ตามที่อยู่ในกระดาษ อยู่ในสมอง อยู่ในความคิดของเราให้มันเป็นรูปเป็นร่าง ดังนั้นคุณจะมีเวลาอยู่ประมาณ สาม เดือนด้วยกัน กันยาตุลาพฤศจิกา อยากให้ชาวราศีพฤษภเนี่ยทำให้เต็มที่ ตั้งใจให้เต็มที่หลังจากเดือนพฤศจิกายน ความรวยและความเงินไหลมาเทมาอย่างต่อเนื่องจะเข้ากระเป๋าของชาวราศีพฤษภ ดังนั้นนะคะ กันยาตุลาพฤศจิกา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม วางแผนไว้ ทุกอย่างที่เป็นการวางแผน ความคิดต่างๆจะมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นในเรื่องของการเงิน เรื่องของการลงทุน คุณจะมองเห็นโอกาสในเรื่องของการทำเงินเข้ากระเป๋ามากขึ้น หลังจากที่เมื่อก่อนเนี้ยชาวราศีพฤษภอาจจะตามคนอื่น อ่ะเขาว่ายังไงว่าตามการเฮที่ไหนเฮที่นั่น แต่ในช่วง สิบสี่ เดือนเนี้ยที่ดาวราหูเนี่ยมาทับลัคนา มาทับราศีของตัวคุณเอง มันจะทำให้มีความวุ่นวายจริง แต่ความวุ่นวายนั้นจะเป็นความวุ่นวายร้อนใจ ก็คือกระหายที่เราอยากจะรวย ปกติเราอาจจะเป็นคนสมถะพอดี ใช้เท่าไหร่ก็ได้ แต่ช่วงเนี้ยนะคะ ชาวราศีพฤษภเนี่ยจะมีความรู้สึกอยากรวยเป็นพิเศษ สิ่งเหล่านี้ถือว่าเป็นแรงผลักดันที่ค่อนข้างดีนะ อาจารย์เห็นด้วยนะคะ ก็อยากให้ชาวราศีพฤษภนั้นสู้ๆ และการทำบุญเสริมความรวยของชาวราศีพฤษภเนี่ยง่ายๆเลยนะคะ ทำบุญรับราหู อยากทำบุญอะไรทำ อยากทำบุญที่ไหนทำ แต่เน้นนะคะว่าสถานที่หรือการทำบุญหรือวัดเนี่ยอาจจะไปในสถานที่ที่เราไม่เคยไป บางคนบอกว่าอ่ะเราผูกขาใส่บาตรที่วัดนี้เราทำสังฆทานวัดนี้ก็ลองนะคะ เปลี่ยนดูเนาะ เปลี่ยนไปอีกที่หนึ่งดูแล้วเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ก็จะทำให้เราเนี่ยมีดวงนะคะที่เปลี่ยนไปเรื่อยๆในทิศทางที่ดีเช่นเดียวกัน ต่อมานะคะมาที่ราศีอันดับสามหรือราศีที่สาม ที่จะรวยนะคะในช่วงดาวราหูย้าย จากราศีมิถุนไปยังราศีพฤษภตั้งแต่นะคะวันที่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึงวันที่ เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั่นก็คือชาวราศีมังกรหรือผู้ที่มีลัคนาราศีมังกรหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก มกราคมถึง สิบห้า กุมภาพันธ์ ชาวราศีมังกรในช่วง สิบสี่ เดือนนี้นะคะต้องบอกเลยการเงินที่ผ่านมามันเหมือนเราเอาตัวรอด เรารอดด้วยตัวคุณเองไปขอความช่วยเหลือคนอื่นเนี่ยยากเต็มทีแต่ในช่วง สิบสี่ เดือนนี้เราจะมีเสน่ห์ เมตตามหานิยมไม่ใช่กับแฟนเรานะหรือไม่ใช่มีคนมารักเราแต่ทำให้มีคนเมตตาคอยช่วยเหลือเรื่องของการเงิน หรือเราจะได้เงินได้ของนะคะแค่เอ่ยปากว่าเราอยากจะได้อะไรเราจะได้มาโดยที่เขาเรียกว่าเสน่หาอ่ารวมถึงคุณจะรวยในเรื่องของโอกาส โอกาสอะไรเราบอกว่าเอ้ยช่วงเนี้ยอยู่ๆเราก็อยากซื้อทองเก็บไว้อ่ะพอซื้อปุ๊บขึ้นอ่าหรืออยู่ๆเรามีความรู้สึกเราอยากจะลงทุนอันนี้นะเรามีความสนใจที่อยากจะทำนู่นนี่นะแล้วสิ่งที่เราทำมันเกิดเป็นสิ่งที่ใช่มันเกิดเป็นสิ่งที่มันทำให้เราเนี่ยดีขึ้นรวยขึ้น หรือบางทีเนี่ยมันเป็นจังหวะก้าวแรกที่เราให้ทำให้เราเนี่ยมีเงินทุนหรือเราหรือเรามีเข็มทิศว่าเราจะไปซ้ายหรือไปขวาเจนถือว่าโอเคนะสำหรับการที่เรานั้นนะคะเริ่มต้นดังนั้นนะคะอยากให้ชาวราศีมังกรปล่อยตัวเองให้ไหล ให้ดาวราหูเนี่ยที่เป็นธาตุลมเนี่ยพัดผ่า พัดพาตัวเราไปในจุดที่ถูกที่ควร และเรานั้นก็จะสามารถที่จะมีในเรื่องของความรวยได้ และอยากให้ชาวราศีมังกรท่านใดอยากรวยนะคะทำบุญเสริมสักนิดหนึ่งนะคะเกี่ยวข้องกับการทำบุญพร้อมหน้ากัน กับคนที่เรารักกับคนที่ในครอบครัวหรือการทำบุญอะไรก็ตามเนี่ยพยายามทำบุญกับคนหมู่มากเข้าไว้ ยกตัวอย่างเช่นการทำบุญซองกฐิน การทำบุญซองพระป่า การทำบุญนะคะในวันพิเศษต่างๆ การเข้าไปทำสังฆทานพร้อมๆกันหลายๆคน สิ่งเหล่านี้มันจะอาศัยนะคะบุญต่อบุญและทำให้ชาวราศีมังกรเนี่ยเอ่อได้ทุกอย่างที่เราตั้งใจโดยเฉพาะในเรื่องของความรวย ต่อมามาที่ราศีที่สี่หรือราศีสุดท้ายนะคะที่จะมีความรวยเกิดขึ้นในช่วงที่ดาวราหูนะคะยกจากราศีมิถุนไปยังราศีพฤษภในช่วงเวลาตั้งแต่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้แก่ชาวราศีมิถุน หรือผู้ที่มีลัคนาราศีมิถุน หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก มิถุนายน ถึง สิบห้า กรกฎาคม เขาบอกเลยนะคะ รอบนี้นะคะ ดีดแรงมาก ชาวราศีมิถุนเนี่ยจะร่ำรวยจากบุญเก่า จากความดีเก่าๆ เราเคยไปช่วยเขาไว้ รอบนี้เรามีปัญหาเขามาช่วยเหลือเรา หรือเราเนี่ยนะคะ สร้างสมบุญมาเยอะ ก็มีโอกาสที่จะมีโชคลาภถูกหวยเยอะกว่าคนอื่นเขา และจะมีโอกาสรวยแบบพลิกผัน ดังนั้นชาวราศีมิถุนให้ตั้งสติไว้เลย สิบสี่ เดือนนี้จากบางคนที่ไม่มีอะไรเลย หรือบางคนที่ติดหนี้ก็จะกลับมาอยู่ในแดนบวก เพราะว่าจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือทุกทาง ทั้งคนที่รู้จักเราดี และคนที่ไม่รู้จัก เรียกได้ว่าจะมีมือพิเศษ มีมือวิเศษมาช่วยเหลือชาวราศีมิถุนเนี่ยให้หายหนักอกหนักใจ ถึงแม้ว่าช่วงแรกเราจะค่อนข้างเหนื่อย แต่นะคะสุดท้ายทุกอย่างก็มาทันเวลา อยากให้ชาวราศีมิถุนเนี่ยพยายามที่จะบอกตัวเอง ทุกๆครั้งนะคะ ให้กรวดน้ำระลึกถึงความดี ทำอะไรก็ตามให้เราระลึกถึงความดี เราระลึกถึงบุญ เราแผ่เมตตานะคะ เราแผ่บุญกุศลให้กับเทวดาผู้รักษาตัวเรา บรรพบุรุษครูบาอาจารย์นะคะ ทั้งศัตรูและมิตรของเรา สิ่งเหล่านี้ก็จะทำให้ตัวเราเนี่ยมีแต่ความเจริญยิ่งๆขึ้น และมีความรวยยิ่งๆขึ้น และสำหรับการทำบุญเสริมดวงของชาวราศีมิถุนที่จะเสริมความรวย แนะนำค่ะ บริจาคนะคะ เสื้อผ้า บริจาคของที่เราไม่ได้ใช้แล้ว อาจจะเป็นการทำบุญที่ไม่ได้เสียเงินอะไรนะ แต่เชื่อเหลือเกินว่าจะทำให้ชาวราศีมิถุนเนี่ยได้ทุกสิ่งที่เรานั้น เอ่อ ต้องการ เป็นกำลังใจให้ และนี่คือสี่ราศีนะคะที่พูดได้เลยว่ารวยแน่นอนนะคะถ้าดาวราหูเนี่ยยกขึ้นไปราศีพฤษภตั้งแต่วันที่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นไป เป็นกำลังใจให้กับสี่ราศีนี้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณที่ติดตาม สวัสดีค่ะ